เอาล่ะ เรามา appreciate นะครับ ในเรื่องของ art แล้วก็อะไรต่างๆ นานาของเทเนริโกหรือคุณแม่มอร์แกนว่ายน้ำของเรากันดีกว่า
ありがとうございます。
ขอบคุณมากค่ะ
種火はとても貴重なもの。
บางทีการเดินทาง
あなたの日頃の努力の賜物ですね。
อ่าแปลไม่ออก art แรกนี่ดูเป็นจอมเวทดูเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์มากเลยนะครับผม ประกอบกับเมกาเนตเนี่ย ก็คือเอาชนะใจผมไปเลย
オドの生成量が上がったようですね。いいことです。
เป็นเรื่องที่ดีค่ะ
トネリコはレベルが上がった。
โทนี่โก level up แล้ว
すみません。一度は行ってみたかったので。
ขอโทษค่ะ แค่อยากจะลองพูดดูน่ะ
いえ、一度と言わず、
ไม่สิ
二度三度。
ไม่ใช่แค่ครั้งแรก แต่ครั้งที่สองครั้งที่สามด้วยเอาละครับ art สองก็จะเป็น art เดียวกับแคสเดียนะครับ แต่ว่ามีในเรื่องของตะกร้าครอบหมาอยู่ข้างบน
雨の音が響く図書室で鍛錬に励むのはここまでです。
เสียงของสายฝน
ここからは
นำทางฉันให้มาถึงที่นี่ค่ะ
雨水にさらされながら進む戦いの道。
ในเมื่อมาถึงตรงนี้แล้ว ฉันก็จะมุ่งหน้าต่อไป
グゼの旅を始めましょう。
มาออกเดินทางไปด้วยกันเถอะค่ะ ผมไม่ชอบไอ้ไอ้ตะกร้าครอบหมาข้างหลังแกวะ มันคืออะไร มันคือบัลลังก์เหรอ มันดูเวียมากเลยนะครับผม มันดูแปลกอะ <laughs> มันดูรกอะเอาออกไปได้ไหมอะก็คือ art นี้เนี่ย ถ้าใครตั้งให้เพื่อนยืม อย่าตั้ง art นี้นะครับ เพราะเดี๋ยวจะสับสนกับแคสเรีย เราจะโดนเพื่อนด่าแม่เอานะครับ
レベルアップですね。
level up แล้วสินะคะ
ご安心を。少しでも皆さんの力になれるよう
ไม่ต้องห่วงค่ะ
努力します。
ฉันจะเป็นกำลังให้กับทุกคนได้แน่นอน ทำไมดู edgy ขึ้นครับ มันเกิดอะไรขึ้น เธอจะ turn to dark side แล้วเหรอ
戦闘能力が上がるのはいいことです。何を語るにしろ
การเตรียมพร้อม
勝利しないことには始まらないのですから。
ต่อสนามรบเนี่ย เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราก็ต้องอ่าอะไรวะ เตรียมรับเอาไว้ ไอ้ข้างหลังหัวแกนี่มันคืออะไรวะ ไอ้ฟ้าๆเนี่ย มันคือโบเหรอครับ มันคือโบใช่ไหม เพราะจำได้ว่าแคสเรียก็มี แต่เป็นสีแดงนะครับ มันคือโบปะหรือว่าเป็นเส้นผมจะงอยสองข้างอะเส้นผมเหรอครับ เส้นผมที่ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีฟ้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ย อ๋อ
ああ、記憶が。
ฮะ สติมัน
そうでした。これはかつてそうだった姿。
ใช่สิ จริงสิ นี่คือ
通り過ぎた思い出の灰。
ร่างกายที่ถูกครอบงำ
いつまでも見ていいものではありません。
ไม่ใช่ว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอไป โว้ดูเป็นร่างที่ที่เริ่มจะ edgy แล้วนะครับ จะกลายเป็นโตเกียวกูแล้วนะโฮชิเอเตโอหัวจะขาวแล้วนะครับ ตาจะสีซีดๆลง หรือว่าแกได้รับความทรงจำจากอนาคต แกก็เลยแบบ edgy นะครับ คุณเข้าใจไหมทำไมตัวละครอนิเมะเวลา turn to dark side เนี่ยสีผมจะซีดลงนะครับ จริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับ มันเป็นภาพลักษณ์ภายนอกที่เห็นได้ชัดนะครับ ถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวละคร ก็เลย คือถ้าตัวละคร edgy มันก็รู้สึกแค่ภายในใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าจะให้ผู้ชมเห็นได้ชัดเนี่ย ก็เขาก็เลยมีการเปลี่ยนสีผมกันอะไรอย่างงี้นะครับ แม้ว่าในชีวิตมนุษย์ปกติจะไม่มีอะไรอย่างนั้นก็ตาม สีตาก็จะซีดลงด้วยนะครับ อันนี้เป็นความรู้ในเชิง Character Design สื่อภาพยนตร์อนิเมะนะครับ ที่ผมเอ่อเชี่ยวชาญมากๆนะครับ กูพูดเล่นครับ ว้าว
私の留守中、変わりはありませんでしたか？
การแต่งกายของฉัน
なければよいのです。
ดูเปลี่ยนไปหรือเปล่าคะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะ
これまでのことは話題にはしないように。
ถ้าอย่างนั้นก็ดีค่ะ
それより記念日です。
จะได้ไม่เสียของ
我が夫。
องค์สามีของข้า
一国を預かる身ではありますが、今は公務より私事を優先し、ふさわしい姿に着替えてみました。
ตอนนี้ฉันได้เปลี่ยน
この姿の時は、
การแต่งกายที่ดูเหมาะสมแล้ว
水飛モルガンと呼ぶように。
ร่างนี้นะคืออะไรสักอย่างมอร์แกน
似合いますか？
ดูเหมาะ ดูเหมาะกับฉันหรือเปล่าคะ เหมาะมากเลยครับ แต่ช่วยเอาตะกร้าครอบหมานั้นออกไป <laughs> ผมว่ามัน เออ art นี้มันสวยนะ ก่อนสิ่งอื่นสิ่งใด คือ art นี้มันสวยมากนะครับผม แต่ช่วยเอาตะกร้าครอบหมาออกไป ผมอยากให้อีเวนต์ว่ายน้ำมี skin โปรดอะเอาตะกร้าออกไปดิเฮียมัน มันใหญ่เทอะทะนะครับ มันมันบดบังคุณแม่ มันบดบังคุณแม่ คือแบบผมไม่เห็นเส้นผมแกเต็มๆไง แต่ในเรื่องของชุดก็ดูมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับผม คุณดูความจิกเท้านั่นสิ เธอใช้คาถาอะไรถึงยืนบนผิวน้ำได้ เธอเป็นนินจาแน่ๆเลย โอ้ มือนั่น เธออยากให้เราสวมแหวนให้ครับ ได้เลยครับ ผมจะสวมให้แบบจัดเต็มเลยครับ เอาให้ครบทั้งห้านิ้วเลย จริงๆ เอ่อ ก็เคยจินตนาการ Morgan Summer นะครับ ว่าอาจจะเป็นในธีมฟ้าขาวดำนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยมาในโทนขาวทองศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ มาในโทนของความ holy เป็นเทพีราชินีที่ดูศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ ไม่ดู edgy เท่า art ปกตินะครับ แค่ตูดตรงนั้นเนี่ยก็คงจะตอบทุกอย่างได้แล้วนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากนะครับ แต่ช่วยเอาตะกร้าครอบหมาออกไป <laughs> จะขอบพระคุณ
より濃厚なバカンスのため、必要な投資です。
必要消費であることは言うまでもありませんね。
การจะเสียสละอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นค่ะ ถ้าในเมื่อเป็นสิ่งจำเป็นแล้ว ท่าน ท่านคงไม่ว่าอะไรหรอกใช่ไหมคะ ผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้วครับแลกกับรอยยิ้มนั้น โอ้โหมอร์แกน มอร์แกนยิ้มอ่ะคุณ เดี๋ยวนะมอร์แกนเคยยิ้มปะในเนื้อเรื่องไม่เคยปะหรือในร่างปกติไม่เคยปะเฮ้ยมอร์แกนยิ้มอ่ะ protect ครับคุณดู that face that face ต้อง protect นะครับผม เอาล่ะมาถึง art ที่ผมรอคอย art สี่เป็นไงครับ ช่วงเวลาที่ผมรอคอย เย้ มันคือ มันคือ
長い。いえ、とても短い。
ช่างยาวนาน
一瞬の夢を見ていました。
ไม่สิ ช่างนานเหลือเกิน
トトロットがいて、
รู้สึกว่าฉันได้ฝันเห็น
エクターがいて、
ถึงความฝันในอดีต
グリムがいて、
ความฝันที่มีโททอต
ライネックがいて、
เฮกเตอร์ คริม ไลทอต
妖精たちと人間たちが共に手を取り合う、
เราเรา
そんな王国の夢を。
พูด เป็นเอ่อเป็นมิตรกับเหล่ามนุษย์
そして
นครแห่งสวรรค์นั้น
叶うことはなかったとしても、
แต่แล้ว
その夢は間違いではなかったと微笑む
ถึงแม้ความปรารถนานั้นจะไม่เป็นจริง ถึงแม้ความฝันนั้นจะไม่เป็นจริง
彼の夢を。
ถึงแม้ความฝันของเขาจะไม่เป็นจริง
ありがとう。
แต่ขอบคุณนะ
ごめんなさい。
และขอโทษด้วย
私は最後まで
ที่ฉัน
うまくやれていたでしょうか。
ถึงในท้ายที่สุด ฉันจะทำได้ดีแล้วหรือเปล่านะ <sighs> เอาละครับ เราจะมาปลอบใจคุณแม่มอร์แกนด้วยการอยู่กับเธอไปตลอดชีวิตจนกว่า Fate Go จะปิดเกมนะครับผม <laughs> ก็ art สี่ก็มาในโทนโทโนริโกะเลยนะครับผม เข้าใจว่าคงจะไม่อยากให้เราริวกับสตรีแห่งอาวารอน สตรีศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเค ห้ามริว ห้ามริว เรามาในโทนศักดิ์สิทธิ์นะครับสำหรับโทโนริโกะ โอ้โมเดลหนึ่งก็ ว้าว ผมชอบความหนังสือว่ะ ผมชอบหนังสือลอยได้ นึกถึงอะไรรู้ไหม เนเซรีราม <laughs> ขอโทษสำหรับคนที่หลุด rate ด้วยนะครับผม เสียใจด้วย art สองก็ อืม ดูเป็นแคสเซียมากเลย เอามาเยือนกับแคสเซียนี่มีสับสนครับอ่า art สามก็ดูศักดิ์สิทธิ์ คุณดูความจิกเท้านั่นสิครับ ผมอยากจะไปเลียเท้านั่นให้จังเลย แต่ทำไมมันไม่มีแบบเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ใต้เท้าอ่ะ แบบ Lady Avalon แบบเมอร์ลินอะไรอย่างเงี้ย มันมันจะดีมากเลยนะครับ อย่างน้อย โอ้โห แม่มาเท้าเปล่าขนาดนี้ ก็ทำเอฟเฟกต์น้ำหน่อยดิ ลาเซงเกิลเออไอ้เหี้ย ปรับใหม่เลย ปรับใหม่เลย ได้เวลาที่เราจะมา appreciate นะครับแอนิเมชันของคุณแม่กันแล้วนะครับ เอามาดูในร่างแรกนะครับโทโนริโกะร่างจอมเวท ที่แสนใส่ซื่อบริสุทธิ์ก่อนที่เธอจะ Turn to Dark Side แล้วก็ Mind Break กลายเป็นราชินีผู้ ปกครองโลกด้วยระบบเผด็จการกว่า สองพัน ปี นะครับ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องพูดถึงตรงนั้น
固く、着実に。
คาตากุชาคาชินิ
はい、もちろん。
ให้ได้เลยค่ะ
早く、確実に。
ฮายะคือคาคาชินิ อะไรสักอย่างเร็วๆขึ้นนะครับ
固く、
แบบนี้ล่ะเป็นยังไงเอ่ย
着実に。足を止め、首を立つ。
อ๋อการดำน้ำนะครับแล้วก็ลงมาเหยียบ
魔女の一撃。
เฮ้ย
アッハ意識。
ผมชอบความโดดเตะว่ะ
目を閉じて、このような荒事は
อ๋อ
跡形もなくなかったことに。
ว้าว เฮ้ยแกเล่นกับความเป็น Dimension ว่ะ
うわっ
เวลาแกวาร์ปวิ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีเสียงแบบเสียงวาร์ปอะโคตรโคตรสนอหูเลยนะครับผมประกอบกับเมื่อกี้มีอ่า
うわっ。
buzzer รูปแบบที่สองเป็นท่าเตะนะฮะซึ่ง Fate Go ก็ชอบทำอะไรอย่างนี้นะครับชอบทำความเป็นมีมนะชอบทำอะไรที่มันขัดกับภาพลักษณ์อะอย่างอันเนี้ยเป็นจอมเวทนะครับแต่ก็โดดเตะนะครับก็เป็นอะไรที่ฮาดีทีนี้
固く、はい、もちろん。隙あり。うっ
อ้อ
たー。エヘウーシカ。
ผมชอบความหมุนว่ะ อ๋อน้ำบน
前ばかり見ていますね。
เฮ้ย
決めます。
เชดเอาดาบแทง
瞬きのうちに鮮やかに、結末は華やかに。
เฮ้ยผมชอบท่าดาบแทงจากข้างหลังว่ะเท่ว่ะมันดูแบบฉันไม่ได้เป็นแค่จอมเวทธรรมดานะฉันใช้มีดใช้ดาบได้นะ แล้วเมื่อกี้มีกระโดดหมุนหมุนใช้หอกแทงนะเป็น Lancer ป่ะนี่ถ้ามาเป็น Lancer ผมไม่แปลกใจนะครับผม
固く、早く、確実に。ところにより、刃。
ฮะ อ๋อมีการเรียกสายฝนครับ
スプライトノッカー。
นี่
魔女の一撃。スプライト。フェアリーリング、マッシュルーム。消え去りなさい。
มาดู เอ็น พี กันนะครับ
そして万事、完璧に。
โซเชบันจิคัมไปชินิ
優しい雨だけではありませんよ。
ไม่ได้มีแค่สายฝนที่อ่อนโยนหรอกนะคะ
手の指だけでは足りませんね。
อะไรอย่างแปลไม่ออก
はい、早く、確実に。理想の国、理想の王。白亜の城に集いしは、清廉なりし無双の騎士。胸躍る幻想を、鳥はつづらん。メモリー・オブ・ロンディニウム。
อือหือ นึกว่า Gate of Babylon นะครับ ดาบเยอะมาก Unlimited Blade Work <laughs> มาทุกอย่างครับเทอร์เนริโกแล้วเมื่อกี้ เอ็น พี มีเพลงประกอบด้วยนะครับ เป็นธีมของมอร์แกน ซึ่งบรรเลงในโทนที่แบบดู soft ลงนะครับ หลังจากที่ธีมแรกเนี่ยจะดูมีความขลัง ดูมีความ mystery อะไรสักอย่างนะครับ แต่ทีนี้ก็ใช้เครื่องเสียงที่ดูดูเบาลงอะไรอย่างนี้เนาะ แอนิเมชัน skill ล่ะ
そうはしゃがない、はしゃがない。
ฮะ เรียกทอทอดออกมาด้วยอ่ะเฮียโคตรน่ารัก ผมต้องเปิดแล้วนะครับ ต้องเปิดเพราะทอทอดเลยนะครับ ได้ two in one ไม่สิ three in one นะครับ
ほんの少し工夫を。
อ่านหนังสือนะครับผม
この辺りがいいですね。
ประมาณนั้นเนาะ แอนิเมชันโจมตีก็มี Buster สองรูปแบบใช่ไหม Art สามรูปแบบ แล้วก็ Quick สองรูปแบบเนาะมา Ascension สองนะครับ ก็คิดว่าคงจะไม่ได้มีแอนิเมชันที่แตกต่างจาก Ascension หนึ่ง มากนักนะครับ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีเผื่อจะมีความพิเศษอะไรบางอย่างนะครับ แล้วสรุปคือไอไอสีฟ้าๆบนแกมบนเส้นผมแกนี่มันคือไม่ใช่ไม่ใช่ริบบิ้นใช่ไหม เป็นเส้นผมเลยใช่ไหมที่ turn to dark side อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ถ้าผมดูไม่ผิดเนาะ
よく見て、間違わず。
ดูให้ดีสิ ไม่ มันไม่ผิดแน่
うん、わかってる。
อืม เข้าใจแล้ว เฮ้ย เสียงพากย์คนละรูปแบบกับ Ascension หนึ่งเลยนะครับ คือทำแยกกันเลยเหรอครับ ว้าว ก็มีสามเวอร์ชันเลยเหรอ ก็ดูพิเศษดีนะครับ
よく見て、外さない、決して。
ฮาซึซาไนเคสเต
うん、よく見て、間違わず。
แอนิเมชันเป็นไงครับ
細かく踏み砕く。
อ๋อ
バッチリもらった。獣は檻に。
ก็ไม่ได้ต่างกันเนาะ
これが勇者ライネックを分からせた一撃です。
เอ๊ะ เอ๊ะ แต่ว่ามีการปรับในเรื่องของโทนสีของเอฟเฟกต์นะครับ ให้ดูมีความขรึมทึบมากขึ้นเนาะ ตามสไตล์แบบว่าเริ่ม edgy ขึ้นแล้วไงนะครับ เริ่มจะกลายเป็นด้านมืดแล้วไง ประกอบกับบทพากย์เองก็เปลี่ยนด้วยนะครับผม โอ้โห พิเศษจริงๆ
よく見、うん。わかってる。
แต่แอนิเมชันโจมตีก็ไม่ได้ต่างกันมั้ง
小手調べです。
แค่ปรับโทนสีอย่างเดียวนะ
奇襲とは、こういう、捕まえました。まだやる。刻印を直接刻む。これで、どうだ。
อ๋อเวลากระโดนโจมตีก็จะมีโล่น้ำขึ้นมาด้วยเว้ย เป็นโล่แบบโล่เปิดประตูมิตินะครับ
はずよく見て外さない。決して細かく踏み砕く。溢れ、弾けろ。こっちのが早い。まだやる。刻印を直接刻む。
ผมหาบทพูดที่บอกว่า
これでどうだ。
ไอ้ไอ้ท่าที่แกกระโดดเตะอะแกพูดประมาณว่าอ่าใช้แบบนี้จบเรื่องได้เร็วกว่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณว่ากูเตะมึงอะคือไวกว่า ไวกว่ามันใช้คาถาโจมตี เอาฮาไปไหน ดู เอ็น พี กันนะ
アラウンドキャメロット。
อาราอุโนคาเมลอตโตบทพูดเป็นชื่อ เอ็น พี ของแคสเลียเลยนะครับ
トネリコの名に恥じぬように。
โทเนโกเนนานิ
アラウンドキャメロット。
อาราลุคาร์มอโต
円を描く光の輪。
โอเคประมาณนั้นนะครับ
外さん、うん、わかってる。水鏡最大展開。旧世の妖精である以上、
โอ
すべての虚飾を払いましょう。はやたどり着けぬ理想郷。目に映るもの、すべてを灰に。
้ อ๋อเวลา เอ็น พี ด้วย Ascension นี้แกจะมีดวงตาที่ edgy ขึ้นนะ
細かく。
Animation Skill ล่ะ
私、一人になっても。
อ๋อ ชาร์จเป็นซูเปอร์ไซย่านะ
思い出せ。
เปิดเอ็น
思い出すな。
พี เหมือนเดิม โอเค ได้เวลาซาบซึ้งพระบารมีของเสด็จแม่มอร์แกนกันแล้วล่ะครับ มอร์แกนว่ายน้ำนะครับ Ascension สาม ซึ่ง Animation Skill จะเป็นยังไงมาดูกัน
異論はありません。
ไม่มีข้อโต้แย้งค่ะ
聞き届けましょう。
จะรับฟังไว้แล้วกันนะคะ
異論はあり、視線はそのまま。
อ่า แปลไม่ออก
異論は聞き届けましょう。
ดูกันครับ
外しません。
โอ้ ใช้บัลลังก์ของแกยิงบีมจากฟากฟ้านะครับ
リングガラティーン。
ยิงพลังขึ้นเตาครับ
シュガーフェイルノート。
อืม เป็นหอกดาวตกประมาณนั้น
高き狼の槍に習いましょう。ブレイブリー・イーラルクス。
โอ้ โอ้ มาคนเดียวผมก็เสียวจะแย่อยู่แล้วครับ
余裕です。
นี่มาแยกร่าง โอ้โห รอบทิศทางขนาดนี้ ไม่รู้ว่าจะเลียตรงไหนก่อนเลย ต้องเลียรอบทิศทาง เลียซ้าย ขวา เลียหน้า เลียหลังนะครับ โอ้โห หัวใจจะวายกันเลยทีเดียว คือก็ตามรอนะครับ ที่เขาบอกว่าลอร์ดเวลหกเนี่ย มอร์แกน แยกร่างออกมาสู้นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็มารอบทิศทางเลย แล้วก็ใช้หอกรองโกมิเนียสเป็นการโจมตีนะครับผม อลังการมากๆ ถ้าอาร์ตล่ะ
色、視線はそのまま。迷ってしまいますね。
ว้าว ยิงหัวใจผมเลยครับ
手鏡。
ยิงหัวใจผมเลย อันนี้เป็นการเหยียบพื้นแบบแพงๆนะครับ
よく見るように。
โอ้ เอ็กคาลิเบอร์มอร์แกน
まだ満足できませんか？
เฮ้ย
ええ、私もです。
ยังไม่พอ ยังไม่หนำใจงั้นเหรอคะ ใช่ ฉันก็เหมือนกันค่ะ คุณเห็นว่าเมื่อกี้ เอ็กคาลิเบอร์มอร์แกนอ่ะ โคตรเท่อะ มีการ reference นะครับ ถึง ถึง Excalibur เนอะ โอ้โห แล้วผมชอบท่ายิงแบบชี้นิ้วสั่งอ่ะ ดัชนีฟูชีอ่ะคุณ เป็นบีมฟิเซอร์ ปิ้ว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 เฟี้ยวอ่ะ
異論は聞きと異論はありません。キャンドルアトラクション。
อันนี้เป็นจุดไฟเผาคนล้านนะครับ
シュガーフェイルノート。手鏡。思念体などいくつでも。連戦は私の望むところです。
โอเค น่าจะครบแล้วเนาะ เป็น buzzer สองรูปแบบ art สามรูปแบบนะครับ แล้วก็ quick สองรูปแบบนั่นเอง
ひと夏の戯れであれば、
ฮิโต
このように。
ฮิโตนาสึนะทาวะมาเรนาราบะ โคโนโยนิ
今は失われた。と、
今は
ひと夏のたわ、大工房、会場。
大高校解消
ひと夏の戯れで、今は失われた。遠い夢を。
โอเค แปลไม่ออกนะครับ
聞き、異論はありません。
เอ็น พี เราเห็นมาจาก อ่า ในไลน์เราเนาะ อาจจะไม่ได้เต้นมากครับ แต่ก็มาซาบซึ้งกันดีกว่า อ๋อ เพลงเป็นอย่างนี้
この一滴が世界に。
เป็นน้ำรักจากพระแม่มอร์แกนนะครับ
せっかくです。楽しみなさい。
ว้าว
体は溺れ、魂はほぐれ、
เรียกดวงวิญญาณออกมานะ
小さく、細やかに。末後の夢にしては上等でしょう。
แล้วข้างบนมีแสงออโรราด้วยเนาะ ก็มาในธีมของความเป็นมอร์แกนเวอร์ชั่นที่ Holy Holy Light อ่ะ
リングクラレ。
เป็นเวอร์ชั่นแห่งความศักดิ์สิทธิ์อ่ะ ก็ห้ามริวนะครับ แม้ว่าในช่วงขาเนี่ย
高き狼の槍に習いましょう。
จะเปิดมาสูงขนาดไหน
ブレイブリー・イーラリ
คุณก็ห้ามริวนะครับ เพราะว่ามันเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ามันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่นั่นเองนะครับผม แต่ถ้าคนใจบาปพอเนี่ย
余裕です。
ก็ขอให้คุณ ขอให้คุณโชคดีครับ ถ้าคุณใจบาปพอนะครับ ส่วนเพลงประกอบเนี่ยเป็นเพลงของ Lost Belt หกนะ เป็นธีมของ Fairy Avalon Le Fay นั่นเองที่เล่นแบบติ้งตะดิงตะดิงติ้งติ้งตะดิงติ้งติ้งติ้งตะดิง ผมว่าไม่ใช่ละ นี่เป็นเพลงอินเดียละ แล้ว แอนิเมชัน skill ล่ะครับ เป็นยังไง
十分楽しんだでしょう。
อ๋อ เป็นการชาร์จพลังซูเปอร์ไซย่าเคนนะครับ
格の違いを知りなさい。遠慮はいりません。
อ๋อนั่งบัลลังก์ของแกนั่นเอง
見せてみなさい。
อยากให้มีคนช่วยเลียเท้าให้ไหมล่ะครับ ผมสมัครใจนะ
コールアバロン。
อันนี้เป็นฝนหลวงจากสมเด็จแม่นะ
我が記憶の底より湧き出。
ก็ ขอให้คุณซาบซึ้งในน้ำพระทัยของท่านนะครับ
原初の瞬き、最果ての極光。
แล้วก็อันนี้เป็น
サマープールドズマリン。
การเรียกเรียกพลังรวบรวมพลังดวงวิญญาณ reference จากอ่า Excalibur ใน Fate Zero นะครับ ถ้าคุณจะเห็นอะไรที่มันคล้ายๆกันเนาะ Animation Attack เนี่ย ที่ผมชอบมากๆเนี่ยก็จะเป็น อ่า Excalibur Morgan นะครับ
聞き届けましょう。
แล้วก็ท่ายิงปิ้ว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 นะครับ
視線異論はありません。かがり火が 足りませんね。
Extra Attack ที่แยกร่างด้วยเหมือนกัน
手鏡。
ก็เป็นอะไรที่อลังการมากๆนะครับ ที่ผมจะชอบเป็นพิเศษนะ
シュガーフェイルノート。まだ満足できませんか？ええ、私もです。
นั่นคือทั้งหมดของโทนาริโก Morgan Summer นะครับ ที่มาเป็นตัวครบรอบ แปด ปีในครั้งนี้ก็ต้องบอกว่าอลังการมากๆนะครับ ในเรื่องของ แอนิเมชัน skill เองก็ดี บทพากย์เองก็ดี service ต่างๆนานา อือหือจัดเต็มครับ มีครบทั้ง สาม เวอร์ชัน แต่มันก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ เกี่ยวกับตัวของโทนาริโก Morgan Summer เนี่ยว่า มัน สมควรจะมาเป็นตัวครบรอบ แปด ปีหรอ เพราะว่าโทนาริโกเนี่ยมันมาเป็นครึ่งต่อครึ่งกับคุณแม่มอร์แกนว่ายน้ำนะครับ ก็เลยเป็นที่พูดถึงกันว่าตัวว่ายน้ำเนี่ยไม่ควรจะมาเป็นตัว แปด ปี ใดๆก็ตามนะครับผม เพราะว่าอย่างหนึ่ง คนที่เป็นแฟนคลับมอร์แกนเนี่ยก็คงอยากจะเห็น Morgan Summer แบบ เต็มรูปแบบที่ไม่ใช่ในเรื่องของความเป็นครึ่งๆกลางๆแบบนี้นะครับ เพราะถ้าเราสังเกตจากซัมเมอร์ตัวก่อนๆเนี่ย พวกเขาก็จะมาเป็นตัวซัมเมอร์เต็มๆ ที่มี Ascension ครบทั้ง สาม รูปแบบ แล้วก็มี อาร์ สี่ ที่จะเป็นในเรื่องของ service ต่างๆ นานาก็ดี แฟนๆเองเนี่ยก็อยากจะเห็นในจุดๆนั้นอย่างที่เคยเป็น ผมเองก็เช่นกัน อยากจะเห็นมอร์แกนในหลากหลายลุคหลากหลายอิริยาบถนะครับ ที่ไม่ใช่มาเป็นครึ่ง ตัวเดียวๆ Ascension เดียว Sprite เดียวแบบนี้ ถึงแม้มันจะทำออกมาได้อลังการก็เถอะ แต่ก็แอบเสียดายนะครับ ผมก็อยากจะเห็นมอร์แกนในลุคที่แบบชุดว่ายน้ำที่อาจจะดู casual ขึ้น ดูสามัญประจำบ้านขึ้น เธออาจจะมีลุคที่ปล่อยผมบ้างเองอะไรก็ดี ถ้า pose ก็อาจจะ service แฟนๆหน่อยดีไหม เพราะที่ผ่านมา มอร์แกนเนี่ยไม่ค่อยที่จะมีท่า pose ที่อาจจะขายในเรื่องของความ <coughs> ความเซ็กซี่อะพูดตรงๆ ผมอยากเห็นมอร์แกนเซ็กซี่บ้างนะครับผม อันนี้ก็เป็นท่า pose แบบทั่วไป อาจจะไม่ได้ service มากนักนะครับผม พอมันเป็นตัวแบบครึ่งๆกลางๆแบบนี้แล้วเนี่ยมันก็ดูไปไม่ค่อยสุดนะครับ หรือยังไงหรือลาเซนโก ทีมงาน Fate Go เนี่ยคิดว่า ทอร์เนริโก ก็คือมาเป็นตัว แปด ปีนั่นเอง ส่วน Morgan Summer เนี่ย ก็ถือเป็นของแถมที่จะมาแจมในซัมเมอร์ปีนี้ด้วย หรือยังไง เหรอ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรอครับ ถ้ามาใน รูปแบบนี้ หรือเขาคิดว่าซีซั่นสองของมอร์แกนมันออกเป็นชุดว่ายน้ำอยู่แล้ววะ ก็เลยไม่เต็มที่กับ Morgan Summer สักเท่าไหร่ หรือเปล่า หรือโทเนริโกจะมีบทบาทในเนื้อเรื่องหลักในอนาคต หรือยังไงก็เลยมาเป็นตัว แปด ปี เหรอครับ ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นแผนการในการเปลี่ยนรูปแบบ การตลาดนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแปลกมากเลย ก็คือ Servant มาติดติดกันในช่วงครบรอบ เจ็ด ปี แล้วก็ว่ายน้ำนะครับ สี่ ตัวกันเลยทีเดียว ซึ่งคาดว่าผู้เล่นเติมไม่ทันหรือรายได้ ลาเซนเกิลเนี่ยได้น้อยเกินไปจากการปล่อยตัวละครทีๆออกมาแบบนี้ก็เลยมีการปรับในเรื่องของแผนการตลาด ในปีนี้หรือยังไงนะครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าปีนี้เนี่ยจะมี Servant ห้าดาวว่ายน้ำสามตัวเหมือนเคยหรือเปล่า โมะแสงที่เขาลือกันว่าจะมาเนี่ย จะมาจริงๆไหมนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับผม แต่ผมขออย่างหนึ่งมอร์แกนว่ายน้ำเนี่ยในอีเวนต์ว่ายน้ำเนี่ยช่วยมี ช่วยมี skin ที่ปลดเอาบัลลังก์ออกได้ไหมครับผม ผมอยากจะเห็นเสด็จแม่แบบเต็มๆอ่ะอ่าอันนี้มันดูบังไปนิดนึงนะครับ มันดูรกไป มันดูรกไปไหมในความเห็นผมนะครับผม แล้วก็ตรงเท้าของท่านแม่เนี่ย ช่วยมีเอฟเฟกต์น้ำเหมือน Lady Avalon เหมือนเมอร์ลินได้ไหมครับ ไหนๆก็จะมาเป็นตัวครบรอบ แปด ปีแล้ว ผมว่ามันดูโล่งไป คุณแม่อุตส่าห์จิกเท้าซะขนาดนั้น ช่วยมีแบบว่าเอฟเฟกต์ผืนน้ำขึ้นน่ะ จะได้ไหมครับผม ให้มันสมบารมีกับท่านแม่หน่อยนะครับผม แต่ไม่ว่ายังไงมอร์แกนว่ายน้ำก็ที่ทำออกมาในตรงนี้ก็ถือว่าอลังการงานสร้างครับ ผมพึงพอใจในระดับหนึ่ง ถ้าพูดกันในเรื่องของความอลังการในด้านแอนิเมชันแล้วเนี่ย ผมยกให้ Morgan Summer เป็นหนึ่งในตัวละครที่ top top เลยนะครับ top ที่สุดของ Fate Go ตัวหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่า เอ็น พี ที นี่เครื่องเด้งกันบรรลัยนะครับ เรียกได้ว่าเด้งกันบัดซบนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นมือถือคอมอะไรก็รับไม่ไหวกันทั้งนั้นกับ แสงศักดิ์สิทธิ์ของท่านแม่มอร์แกน นะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านคงจะประสบพบเจอกันไปบ้างกับประสบการณ์นี้ มันช่างจ้าซะเหลือเกิน และต่อจากนี้ผมขอใช้เวลาชีวิตที่เหลือไปกับท่านแม่นะครับ อยู่กับท่านแม่ ขอออกเดทกับท่านแม่ไปสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับ กับ Fate Go ขอบคุณมากครับ แต่ถ้าคุณใจถึงพอเนี่ย คุณก็อาจจะ มองทะลุโป่งใต้กระโปรงนั้นก็ได้นะครับผม